สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรที่น่ารักทุกคนนะคะ หากเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงจะเป็นหลัก เอ่อเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะหากเพื่อนๆไม่ทราบลัคนาก็ดูเป็นราศีแทนได้สำหรับชาวราศีมังกรนะแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูดวงกันแม่หมออ่านไพ่ทำคลิปให้ช้าต้องขออภัยนะคะ ช้าจริงๆนะคะ แต่มาดีกว่าไม่มานะคะ วันนี้มาพบกับทิปในช่อง Tarot Oracle Lover นางฟ้าทิพย์กันนะคะเพื่อนๆมาดูดวงดาวพระศุกร์เคลื่อนย้ายกันในรอบนี้นะคะ ย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช้ามากนะคะคลิปนะนะคะเพื่อนๆแต่ก็ยังมาให้แล้วกันนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยจริงๆ มาดูกันด้วยไพ่สีสำรับนะคะเพื่อนๆไพ่พาโนรามากันนะคะพาโนราพาโนรามาถ้าเพื่อนอยากได้ไพ่นะคะมีใน มีในตะกร้านะคะ ไพ่พรหมชาติค่ะ ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ ไพ่ บอกราศีและปีนักษัตริย์นะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับดวงชะตาสำหรับบุคคลนั้นเป็นที่รักแต่ว่าดาวพฤหัสศุกร์เคลื่อนย้ายก็จริงแต่เราจะมีหัวข้อนะคะ อ่านในในหัวข้อก็คือ แอบส่องคนที่คุณชื่นชอบ หรือคนที่เขาชื่นชอบคุณมาดูกันนะคะ ในกรณีถ้าเกิดคุณแอบส่องคนที่คุณชื่นชอบยังหมายถึงว่าคุณมีคนดูใจมีคนคือรู้ชัดเจนว่าใครอะไรแบบนี้แต่บางทีคุณอาจจะเป็นคนโสดโดยที่ คุณอาจอ่านไม่รู้เลยว่า มีใครแอบชอบคุณหรือเปล่าแต่เราจะมาดูคนในอนาคตกันนะคะเพื่อนๆก็มาแอบส่องชะตาของเขากันนะคะ ว่าเขาเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ คือในกรณีที่คุณแอบส่องคนที่คุณชื่นชอบก็แน่ละว่าคุณต้องรู้จักกันแน่ แต่ว่าในกรณีบางคนคนที่เขาชื่นชอบคุณคุณอาจจะรู้จักเขาก็ได้หรือไม่รู้จักก็ได้นะคะ แต่เราจะมาดูพลังงานทั้งสองฝ่ายพลังงานความรักอาจสลับกันระหว่างคุณกับบุคคลนั้นเป็นที่รักก็ได้นะคะเพื่อนๆและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปไหนไม่ดีต่อใจต้องรับออกไปแล้วก็การเดินทางและการเดินทางได้ซึ่งผลประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆใน Opticals นะคะพลังงานของการเดินทางและได้ซึ่งผลประโยชน์ความร่ำรวย บางทีคุณอาจจะไปทำงานหาเงินอาจเดินทางไปอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์แต่ได้ได้เจอกันหรือเขาอาจจะนำ เขาอาจจะเดินทางนำพาซึ่งผลประโยชน์มาให้กับคุณก็ได้ในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อน เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับยนต์ยานพาหนะหรืออาจจะซื้อรถให้คุณก็ได้นะ <laughs> ในอนาคตในกรณีที่เป็นคู่กันแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ หรือบางทีอาจมีเกณฑ์การเดินทางหากันแต่ว่า ไม่ได้ร้ายใส่กันเลยนะคะ และการเดินทางก็ขึ้นมาอีกนะคะอาจจะหมายถึงเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณอายุน้อยกว่าก็ได้หรือทำตัวเป็นเหมือนเด็กก็ได้นะคะเพื่อนแต่บางทีการเข้าสังคมเขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมเป็นคนที่รักสนุกและอาจจะเดินทางมาหาคุณร่วมด้วยก็ได้นะคะ เขามักจะได้ผลประโยชน์กับการเข้าสังคมเสมอ แม้ว่าเขาจะเป็นเด็กแต่เขาก็เติบโตมากกว่าสภาวะในตัวที่เขาเป็นนะคะ และพาคุณรวย เขาเป็นคนไม่อดเลยนะคะเพื่อนๆ ไพ่ The Empress ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณคบกันในช่วงเวลานี้อยู่ ถ้าใครที่ดูใจกันคบกันแล้วนะอาจมีเกณฑ์การได้บุตรด้วยนะคะเนี่ย บางคนก็คือไม่รู้แหละ คุณอาจจะลงเอยกันชัดเจนกันไปแล้ว แต่ว่าคุณจะแอบส่องดูพลังงานของเขาอ่ะ ในลักษณะที่คุณชอบเขารักเขาแล้ว อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะนะคะ ลักษณะที่ยังไม่ได้แต่งหรือคบคบกันอยู่หรืออะไรแบบนี้ แน่นอนว่าต้องระมัดระวังนะ ถ้าใครยังไม่พร้อมอาจมีเกณฑ์การมีบุตรด้วย มีเกณฑ์การตั้งครรภ์ พลังงานของไพ่ใบนี้ The Empress คือเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาและบารมีและเขาพลังงานใหญ่พอสมควรเลย และพาคุณไม่ได้อดแน่ๆ เรื่องของอาหารการกินความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง ทั้งทางด้าน อาหารการกินความเป็นอยู่หรือทรัพยากรเขาในตัวตนของเขาอะนะคะ ทำอะไรก็ไม่ได้อดหรอกนะคะเพื่อนๆ พลังงานใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ชอบให้ซะด้วยสิ พลังงานของเพศแม่ พร้อมจะเป็นแม่ซะด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณดูคลิปนี้ คุณอาจจะเจอคู่ที่พลังงานใหญ่มากเลย แล้วก็จะพาคุณอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งและร่ำรวย ไพ่ห้าดาบนะคะเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ อาจจะมีคู่แข่งนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นไปได้ อาจจะมีปัญหา กับเพื่อนร่วมงานหรือกับใครของเขาก็ได้นะคะในพลังงานของเขาหรือหรืออาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องของคู่แข่งก็ได้ ไม่รู้แหละเขาอาจจะเขาพร้อมที่จะต่อสู้ค่ะมีคู่แข่งมานะเพื่อนเขาไม่เฉยเฉยพลังงานของไพ่พิเศษขึ้นมานะคะ ไพ่พิเศษ สิ่งที่พิเศษที่เพื่อนๆจะได้ รับตัวเลือกเยอะเหลือเกินโอ้ยเขาอาจจะให้คุณเลือกอะไรมากมายหลายอย่าง อย่างที่บอกไปนั่นแหละอาจจะเป็นบ้านไหมเป็นรถเป็นอะไรก็ตามทีในสิ่งที่แบบคุณอยากจะได้เขาอยากที่จะมามอบให้กับคุณหรือช่วงเวลานี้เขากำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังตัดสินใจอยู่แต่ว่ามีตัวเลือกเยอะอาจจะอยากทำงานเพิ่มงานเสริมงานโน่นนี่นั่นรวมถึงการอยากเข้าหาคุณร่วมด้วยก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะคะ ปวดหัวนะคะปวดหัวกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงคือหนึ่งหา <laughs> หนึ่งตัวเลือกนั้นก็คือรู้สึกแบบ โอ้ยปวดหัวจังเลยอยากจะทำนู่นนี่นั่นให้กับคุณเอ่อหรืออาจจะมีหรืออาจจะเป็นเฉพาะของการ ปวดหัวกับเรื่องของคู่แข่งก็ได้นะคะมีเหตุและปัจจัยอะไรบางสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกปวดหัวอาจจะเป็นเขาก็ได้หรืออาจเป็นคุณเองก็ได้นะคะ พลังงานอาจสลับกันเรื่องของการเงินนะคะตอนช่วงเวลานี้บางทีคุณเองอาจจะเป็น อาจจะหมายถึงเป็นคุณหรือพลังงานฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะเพื่อนๆ ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นพลังงานของคุณที่คุณ เอ่อ เงินน้อยหรือพึ่งพาอาศัยใครยากอะไรแบบนั้นเขาอาจจะปวดหัวเรื่องของคุณนี่แหละที่การเดินทางของเขาที่จะมานำพาเส้นทางให้คุณอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยมั่งคั่งมีกินมีใช้อ่ะนะคะ เพราะไพ่ห้าเหรียญอยู่ในตำแหน่งของปัตตานีอ่ะนะคะทุกคน แล้วไพ่อีก <laughs> สิบดาบเก้าดาบสิเก้าดาบอยู่ในเรือนของอดีตนะคะ การเริ่มต้นครั้งนี้ของของเขาคนนั้นมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายอาอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนดูใจเยอะไหมหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคนดูใจอาจจะหมายถึงสิ่งที่เขาอยากจะทำเพื่อคุณเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ อุ้ยเขาอยากจะทำเพื่อคุณจริงๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากมามอบความรักให้ไม่ได้มีใครหรอกแต่เขากุ้มใจบางทีก็อาจจะอยากเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณก็ได้แต่ว่าอาจจะหมายถึงว่าการเข้าหาคุณ อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาช่วงเวลานี้ก็ได้หรือจะมีเหตุและปัจจัยเกี่ยวกับแม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ ในบางความสัมพันธ์นะคะ อุ้ยนั่งสบายๆคราวนี้นะคะเมื่อมามอบความรักให้แก่กันและกันแล้วนะคะความสุขเกษมเปรมปรีขึ้นมาคิดหวังสิ่งใดขอก็เรียกได้ว่าสิ่งที่คุณขอน่ะก็สมหวังแน่นอนนะคะการสมหวังความสุขความสิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะให้เป็นไปอาจจะเป็นจริงตามนั้นหรืออาจจะหมายถึงเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังกับคุณคือพร้อมที่จะยกหัวใจให้กับคุณพร้อมที่จะมอบหัวใจและมอบซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณและคราวนี้ความรุ่งเรืองในเรื่องของความรักของคุณทั้งคู่น่ะก็จะเบิกบานร่าเริงแจ่มใสกันไปนั่นแหละนะคะก็คือบางทีคุณเองนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่งงหรืออาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้ว่าเอ้า ก่อนหน้านี้ไม่กล้าเข้าหาพอเข้าหาปุ๊บกลายเป็นว่าคุณเองก็น้อมรับเขาในหัวใจในสิ่งที่เขาอยากปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณก็กลายเป็นลงเอยได้อย่างง่ายดายซะงั้นอะไรแบบนั้นงงๆคือไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าการได้รับการเซอร์ไพรส์หรือความสำเร็จหรือความสมหวังอย่างงงๆไม่เป็นตาจะได้ก็ได้หรือว่าเกิดความเซอร์ไพรส์อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แบบสบายๆได้ง่ายเกินกว่าที่จะคิดว่ามันจะได้นะคะทุกคน อ่าแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคเขาจะจัดการกับทุกเรื่องราวไม่ว่างานใหญ่ยักษ์งานจะยากงานจะหินหรือจะน่ากลัวสักแค่ไหนเขาจะจัดการให้กับคุณหรือก็จัดการให้กับตัวตนของเขาเองร่วมด้วย Strength Strong เขาเป็นคนที่เข้มแข็งมากและพร้อมที่จะมาแก้ไขกับปัญหา นะคะ มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่หรือกิจกรรมใหม่หรือบางทีจะเป็นรักครั้งใหม่ของเขาเขาอาจจะเป็นรักแรกก็ได้หรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้ถ้าหากว่าเขาเคยมีคู่มาก่อนแต่แน่นอนว่าการได้รับข่าวสารหรือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางทีจะหมายถึงเหตุและปัจจัยที่ คุณเขาอาจจะเดินทางไปสักที่หนึ่งแล้วคุณก็จะเดินทางไปแล้วเจอกันถ้าเป็นคนโสดที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอกันเลยอะนะคะเพื่อน แต่แน่นอนว่าการเริ่มต้นครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนนะคะ เขาไม่ได้ร้ายใส่กันหรอกนะคะถ้าห้าดาบนี่หมายถึงว่าบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะในเรื่องของอุปสรรคที่มาขวางหนึ่งในนั้นอุปสรรคก็คืออาจจะเป็นแม่ก็ได้ดีเอ็มเพขึ้นมานะคะอาจจะไม่ได้เข้าตากรรมการของไม่เข้าตาแม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเหตุและปัจจัยส่วนหนึ่งก็ได้นะคะพลังงานของเหรียญสองเหรียญขึ้นมาบางคนหมุนวนกลับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือ อืม รอคอยเรื่องของการเงิน ที่จะเขาจะเข้ามาช่วยเหลืออาจจะหมายถึงเขานั่นแหละที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะนะคะเพื่อนเรื่องของการเงินหากมีปัญหาหรือมีอุปสรรคนะคะก็อาจจะเข้ามา มาช่วยเหลือเกื้อกูลการเงินให้กับคุณนะคะให้คุณที่คล่องตัวไปได้ประมาณนั้นทีนี้มาดูกัน ด้วยไพ่พรหมชาติกันนะคะเพื่อนๆแต่แน่นอนมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การได้เจอกันหรือบางคนก็รู้จักกันแล้วทีนี้ในกรณีในสภาวะที่ว่าคุณ คนที่เขาแอบชอบคุณล่ะในกรณีนี้ยังหมายถึงว่าเขากุ้มเครียดและวิตกกังวลอยากเดินทางมาหาคุณแต่ว่าเขาอาจจะงบน้อยเงินน้อยเอ่อ เหตุและปัจจัยที่เป็นตัวเลือกให้กับเขาบางทีเขาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือขัดจุด กับบางสิ่งที่ยังไม่สามารถที่จะกล้าที่จะมาสู้หน้าคุณหรือว่ากล้ายังไม่กล้าที่จะมาเจอคุณ มันยังมีเหตุและปัจจัยหลายๆตัวเลือกบางทีหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นภาวะของการที่ เขาเองก็อาจจะดูใจหลายคนแต่เขายังไม่ชัดเจนแต่ดูดูแนวโน้มว่าจะมีใจให้กับคุณมากกว่าเพราะว่าพร้อมที่จะมอบมอบหัวใจให้กับคุณอยู่นะคะเพื่อนๆสำหรับหนึ่งเหรียญขึ้นมาแต่ว่าหากถ้าคุณโอเคก็จะลงเอยกันเป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไพ่ไพ่ความสมหวังขึ้นมานะคะเก้าถ้วยขึ้นมา จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่งบประมาณน้อยเงินน้อยลำบากเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ในช่วงเวลานี้ ไพ่พรหมชาติจะบอกว่าคนรักคู่ครองของคุณจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณหากถ้าว่า ถ้าคุณเป็นบุคคลที่มั่งคั่งถ้าคุณเป็นชายใจเป็นชายหรือก็ตามเนี่ยอาจจะหมายถึงรู้เลยหญิงจะเป็นหญิงก็ได้บางทีนะนะคะถ้าหากสภาวะของฝ่ายอีกฝ่ายเนี่ยพร้อมที่จะมาเกื้อกูลช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะ คือลาภะน่ะคือได้รับผลแล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากบุคคลอันเป็นที่รักอะนะคะเพื่อนๆเรียกได้ว่าวาสนาดีถ้าหากว่าได้คู่คู่ก็จะมาให้แบบ อของขวัญมาแบบคือตามอกตามใจอะไรแบบนั้นนะคะพลังงานของมหาเสน่ห์ล้ำเหลือบางที สิ่งที่เขากุ้มเครียดและวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณแอบแอบชื่นชอบเขาอาจจะเป็นคุณเองก็ได้หรืออาจจะหมายถึงเป็นบุคคลที่เขาชื่นชอบคุณก็ตามทีอาจจะมีคนคอยช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์คุณด้วยนะเนี่ยนะคะมีพ่อยกแม่ยกในการพ่อสื่อแม่ชักอะคอยช่วยเหลือคุณด้วยพลังงานของการ ถูกช่วยเหลือถูกสนับสนุนนะคะพลังงานของมนตรี มีคนรักมีคนเมตตาโอ้ยเด่นๆนะมีเกณฑ์การลงเอยแน่นอนนะคะแล้วแถมมีบ้านให้บ้านให้ที่ดินอสังหากันด้วยเนี่ยนะคะเพื่อนมูลรักขึ้นมาเป็นหลักเป็นแหล่งมั่นคงยังหมายว่าเขาพร้อมที่จะลงหลักปักฐานอยู่กับคุณมีความมั่นคงพบเรือนบ้านนะคะเพื่อน มูลละนะคะเป็นมรดกก็ได้นะคะทุกคน คนรักจะพาคุณไปรวยอาจจะมาจากสภาวะของความเป็นเพื่อนนะคะ พบเรือนสหชะหรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอยู่กับที่คุณไม่เจอหรอกคุณต้องเดินทางไปสักที่หนึ่งที่ต้องไปร่วมกิจกรรมเข้าสังคมเอ่ยรู้จักคนมากหน้าหลายตาเอ่ยหรืออาจจะมาจากสภาวะของความเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ มิตรสหายเจอมิตรแท้นะคะหรือจะหมายถึงเพื่อนชักจูงให้ก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงอยู่ด้วยกัน พบกันจากเฉพาะของความเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนเดิมแต่ก็เป็นคู่รักอยู่ด้วยกันอะไรแบบนั้นอันนี้น่ารักดีนะคะเพื่อนๆก็คือแบบ ถ้าสภาวะมาจากสภาวะของความเป็นเพื่อนหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเพื่อนอ่ะมันจะคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วไม่ ไม่เป็นสภาวะของความที่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรแบบนั้นน่ะนะคะเพื่อนๆเป็นความรักแบบรักเมตตาเหมือนเพื่อนกับเพื่อนอะไรแบบนั้นนะคะ เป็นความรักน่ารักน่ารัก แม่หมอหมอดูนะคะแม่มดพบเรือนแม่มดยังหมายถึงว่าคุณอาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงแล้วให้เขาจะช่วยเหลือและให้การสนับสนุนคุณอาจจะบางคนอื่นไปดูดวงเดียวนะนะคะเพื่อนๆเลยนะคะพลังงานของแม่มดแม่หมอนะคะได้รับผลจากผู้อื่นแลกผลประโยชน์หรือว่าวาจาน่าเชื่อถือ นะคะพลังงานของ ไม่ว่าเขาอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะคนที่คุณชื่นชอบหรือคนที่เขาชื่นชอบคุณนะ โอ้ยร่ำรวยพากันรวยนะคะถ้านางขึ้นมาทรัพย์สินเงินทองของมีค่ามากมายก่ายกองเงินทองมากมายเลยนะคะพากันร่ำรวยแน่นอนดูเหมือนว่าพลังงานของการหากว่าลงเอยไปในทางที่ดีแล้วหรือแม้กระแม้กระทั่งว่าต่อให้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พอจะมีทรัพย์สินเงินทองอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้ยลำบากเหลือเกินอะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาดวงผูกกันแล้วพากันรวยแล้วอีกฝ่ายหนึ่งพร้อมที่จะมอบผลประโยชน์ดูเหมือนว่าเจ็ดถ้วยที่ขึ้นมานะอาจไม่ได้หมายถึงตัวเลือกที่อันนี้สำหรับใครที่เป็น toxic ย่อมมีนะคะเพราะว่าการดูดวงนะเป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ได้เป็นดวงเดียวนะมันได้อาจหมายถึงว่าบางคนก็อาจจะมีตัวเลือกที่ยังไม่ได้ชัดเจนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครแต่ดูใจโดยที่ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรแบบนี้ใครแสดงมาอะไรแบบนี้ก็ดูไปแบบนั้นแหละอ่ะใครแบบจะมาจีบก็ดูใจไปแบบนั้นอะไรแบบนี้แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ชัดเจนนะนะคะเพื่อนๆแต่หากว่าเลือกลงเอยที่จะชัดเจนแล้วแล้วก็พลังงานของการที่จะมอบความรักเหมือนความเป็นเพื่อนแล้วก็อยู่ด้วยกัน ตามใจอ่ะเป็นคู่ที่แบบตามใจแล้วก็อบอุ่น เป็นภาวะของความหวานหวานอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนหวานหวานเลยแหละนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเกื้อกูลกันพลังงานของมหาเสน่ห์ในการดึงดูดเข้าหากันพร้อมที่จะมอบทรัพย์สมบัติคือเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วพากันรวยนั่นแหละนะคะเพื่อนทีนี้มาดูไพ่ธรรมสิทธิ์กันบ้าง ไพ่ธรรมสิทธิ์จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะเมื่อดาวพฤหัสศุกร์ย้ายรอบนี้นะคะ ยกเข้าสู่เรือนปัตตานีนะคะแม่บอกก็ลืมบอกนะคะทุกคนยกเข้าสู่ในเรือนของบุคคลอันเป็นที่รักหรือคู่แท้ของคุณนี่แหละนะคะ เร็วๆนี้แหละนะคะ แม่หมอก็อ่านคลิปช้าก็ยังหมายถึงว่าเร็วๆนี้แหละนะคะ หรือยังหมายถึงว่าบางคนก็กำลังจะลงเอยกำลังจะชัดเจนเลยแหละนะคะ หรือก็ลงดูใจกันแบบกำลังจะชัดเจนเลยก็ได้ ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดเขาไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ แต่ว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือในความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าอย่างอื่นเก่งๆ แต่ <laughs> จะเข้าหาคุณเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นภาวะของการที่คุณแอบส่องคนที่คุณชื่นชอบ เขาก็ชื่นชอบคุณด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะมาจากสภาวะของความเป็นเพื่อนนี่แหละนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเขาไม่กล้านะคะ เขากลัว <laughs> กลัวคุณนะ พลังงานของการป้องกันนั้นนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ดูใจกันแล้วชัดเจนกันแล้ว ถ้าไม่ป้องกันระวังมีเจ้าหัวโปกน้อยนะ เพราะว่าไพ่ ดี เอ็ม พี ขึ้นมาก็ confirm ว่าใช่ อาจจะเป็นเช่นนั้น หรือบางคนจะต้องป้องกันดีๆ ดูให้ดีก่อนว่า แต่ว่าไพ่ toxic ก็ไม่ได้ขึ้นมาอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะมีบ้างนั่นแหละ เพราะว่าไพ่ห้าดาบขึ้นมา ไพ่เก้าดาบขึ้นมา ก็ยังหมายถึงว่าคุณจะต้องป้องกันตอนที่รู้จักหรือดูใจกันใหม่ๆ สำหรับบุคคลที่ยังไม่เคย ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเลยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่อ่อนต่อโลก มันไม่ได้แปลว่าเราผิดหากเรารักใครสักคนนึง เรามีหัวใจที่บริสุทธิ์ให้แต่เราไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะคิดยังไงกับเราหรือว่าจะจริงจังกับเราแค่ไหนมันไม่ได้มันไม่ได้มีกากบาทมากาที่หน้าผากให้เราเห็น หรือมีเครื่องหมายติ๊กถูกว่าคนนี้ดีหรือไม่ดี เราเองจะต้องตั้ง รับและมาระวังคือป้องกันนะนะคะเพื่อนๆแล้วอย่าลืมป้องกันเรื่องโรคโรคทาง เนี่ยนะคะโรค เอช ไอ วี โรค <laughs> โรคสารพัดโรคที่จะมาจากทางการ มีเพศสัมพันธ์หรืออะไรแบบนั้นแหละนะคะเพื่อนๆต้องดูดีๆนะคะอย่าเพิ่งใจเร็วด่วนได้ต้องดูๆกันนานๆกันดีๆไปก่อนนะคะ บางทีก็ยังอาจไปได้อีกว่าเขาอาจจะเข้ามาเพื่อปกป้องคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆในกรณีที่ว่าคุณดูใจกันแล้วเพราะว่าพลังงานไม่ได้เป็น toxic กันเยอะหรอกนะคะ น้ำขึ้นนี่รีบตักนะคะอย่าเรื่องว่างไปแม่หมอ แม่ <laughs> หมอนี่เยอะนะแม่หมอรู้อยู่ไม่มีใครกล้าเข้าเข้ามาในชีวิตแม่หมอหรอก <laughs> แม่หมอนี่เยอะนะรู้หลักหนี้รู้รู้หลักอ่าตัวเลขของหนี้ของแม่หมอแล้วกระเจิงทุกคน <laughs> รับรองนะแม่หมอนี่ <laughs> มาถือกันต่อค่ะ <laughs> ให้หมอแล้วพูดโอ้ยจบการศึกษานะสุดท้ายแล้วหากจะได้ลงเอยก็ลงเอยกันไปในทางที่ดีนั่นแหละนะคะหากว่าใครอยากจะลงเอยนะคะ <laughs> จะเป็นเหมือนแม่หมอนะแม่หมอนี่หาหาใครที่เหมือนกับตัวเองนี่หายากมากเหลือเกินนะคะ มาดูสุดท้ายกันนะคะของสำหรับนี้นะคะเพื่อนๆอาการหนัก <laughs> ปวดใจนะคะอยากลงเอยกับคุณใจจะขาดแล้วอ่ะนะคะหรืออาจจะหมายถึงเป็นคุณก็ได้พลังงานอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามบางทียังหมายถึงคุณเองนี่แหละอาการหนักที่โอ้ยแล้วแล่เรื่องของสภาพเรื่องของการเงินหรือความคล่องสภาพคล่องทาง การจับจ่ายเรื่องของการเงินความเป็นอยู่ของคุณแต่เขาจะเข้ามาเพื่อปกป้องเข้ามาเพื่อ support คุณอย่างแน่นอนสุดท้ายการศึกษาในครั้งนี้จบสิ้นเป็นในทางที่ดีแน่นอนนะคะความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดแต่ว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือให้จบกิจอย่างแน่นะคะเพื่อนๆประมาณนั้นเร็วๆนี้แหละนะคะทีนี้มาดูสำรับสุดท้ายกันบ้างนะคะ <laughs> การนัก <laughs> น่าสงสาร โอ้ยเพื่อนๆอยู่คนเดียวอย่างแม่หมอนี่แหละสบายคักนะคะ หิวก็กินไม่หิวก็ไม่ต้องกินนะคะอยากไปไหนอยากทำอะไรอยากแบบวันนี้วันหยุดแล้วอยากตื่นเช้าแล้วก็ตื่นแล้วอยากตื่นสายเหมือนแม่หมอก็ <laughs> ยิ่งทำงานดึกๆเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยสุขภาพเริ่มจะเสียอีกแล้วเนี่ยนะคะทุกคน นอนดึกตื่นใส่บาตรตอนเช้าไม่ทันแต่หยอดกระปุกเอาแล้วก็ไปเพลเอาอะนะคะทุกคน มักส่วนใหญ่มักจะไปถวายเพลเอามากกว่า วันนี้ก็ไปถวายเพลมานะคะหลวงพ่อเอ่อ เจ้าอาวาสนะคะท่านก็ไปแบบไปหาหมอที่โรงพยาบาลมาพอกลับมาปุ๊บเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะเพราะปกติแม่หมอไปก็ไปเลยไม่ได้ถามว่าหลวงพ่ออยู่ไม่อยู่หรืออะไรแบบนี้นะคะก็ไป <laughs> แม่ออกก็คือคนที่เขาทำกับข้าวหรือคนที่ดูแลเรื่องของภัตตาหารที่จะถวายนะคะทุกวันนะเราก็เข้าไปเอาได้ยินแต่เสียงทอดไข่ <laughs> บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวมาพอดีเลยนะมาทันเวลาพอดีเลยรอดตายแล้วแต่ว่าอย่างนั้นนะคะก็คือมีภัตตาหารเพลถวายเพิ่มนะหลังจากที่ทอดไข่ <laughs> หลวงพ่อบอกว่าจะกลับมาฉันเพลนะคะก็เลยแบบฉุกละหุกกันเลยจากที่บอกว่าจะไปหาหมอคงไม่ได้กลับมาไม่ทันแม่หมอก็เลยรู้สึกยินดีรู้สึกดีใจเหลือเกินว่าเออไปทันนะคะ พลังงานของถ้าปีนักษัตริย์ขึ้นมายังหมายถึงเป็นปีของเพื่อนๆที่เกิดเองด้วยนะคะถ้าไม่งั้นอาจจะเป็นคนรักคู่ครองนะคะราศีพฤษภนะคะเป็นภพเรือนปุตตะเกี่ยวกับอุ้ยระวังเด้อ <laughs> อุ้ยกันนะเนี่ยป้องกันดีๆนะไม่งั้นมาเลยนะเนี่ยบางคนอาจแบบท้องก่อนแต่งหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆไพ่แห่งการแต่งงานไม่ได้ขึ้นมาอาจจะหมายถึงว่ากระโดดข้ามขั้นแต่ว่าจริงๆความถามว่าเราเราควรจะรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเราที่มันดีงามที่มันสวยสวยสดงดงามนี่แหละนะคะความอบอุ่นเรื่องของความรักนะเข้าตามตรอกออกตามประตูจะแต่งไม่แต่งก็ผูกไม้ผูกข้อไม้ข้อมือมีค่าน้ำนมให้พ่อแม่ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้หรืออะไรก็ว่ากันไปตามที่ตกลงแต่ว่าเราก็ต้องควรเข้าตามตรอกออกตามประตูแล้วก็ต้องป้องกันไว้ให้ดีถ้าเกิดหากว่าบางคนอาจจะยังเรียนไม่จบนะอันนี้อันนี้เจ็ดเรียนจบแล้วนะคะ <laughs> ถ้าใครที่ยังเรียนไม่จบแล้วมีก่อนนะนั่นแหละมันจะเป็นปัญหาอุปสรรคเพราะว่าตัวเองยังเรียนไม่ยังเรียนไม่จบยังหางานทำไม่ได้ยังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แต่พอมีเจ้าหัวโปกมาปุ๊บเนี่ยโอ้ยก็เดือดเนื้อร้อนใจพ่อแม่ก็ต้องมาเลี้ยงตัวเองอีกเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกของตัวเองอีกอย่างเงี้ยมันลำบากนะคะคือ คนเขาเรียกว่าอะไรหนุ่มน้อยสาวน้อยนะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะคะเพื่อนๆในกรณีที่ว่ามันเป็นไปตามตามความที่ ความรักน่ะมันมันห้ามกันไม่ได้หรอกว่าเห็นไหมทุกคนสมัยนี้เด็กสามขวบยังรักกันเป็นแล้วอ่ะ <laughs> ไฟแรงอ่ะนะร้อนแรงอ่ะนะคะแต่ว่าเขาก็เป็นความรักใสๆน่ารักเหมือนเด็กๆรักกันเด็กๆอะไรแบบนั้นแหละนะคะก็พอวัยรุ่นขึ้นมาก็จะเป็นอีก step นึงแต่พอเวลาเติบโตพอแก่มันไม่หมอ <laughs> แก่ไม่หมอเออวีก็ได้ไม่วีก็สบายดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่หมอเคยมีมาแล้วนะคะแม่หมอเคยแต่งงานแล้วนะคะแต่อยู่คนเดียวสบายดีจริงๆนะเพื่อน confirm เลยนะว่าอิสระ เราอยากทำอะไรก็ได้เรามีความสุขกับการทำอะไรทุกสิ่งนะคะเพื่อนๆที่ย้ำเรื่องของการมีบุตรนั่นหมายถึงว่าเนี่ยพระบุตรเรือนพฤษภซึ่งอยู่ในเรือนของปุตตะปุตตะก็ยังเกี่ยวกับบุตรด้วยบุตรหลานบริวารนะคะนี่แหละอาจยังหมายถึงเกี่ยวกับบุตรที่คุณจะได้บุตรหรือเปล่านะคะจะมีบุตรถ้าไม่ป้องกันสำหรับใครที่ยังเรียนไม่จบหรือยังไม่พร้อมต้องดูดีๆนะนะคะ เรียนรู้จากการรับขนบธรรมเนียมประเพณีเข้าตามตอกออกตามประตูนั่นแหละดีสุดนะคะทุกคน มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแต่งงานโอ้ยแบบ ต้องโด่งดังต้องแบบหมดเงินกับการแต่งไปเยอะๆอะไรมันไม่ได้สำคัญหรอกไอ้จุดนั้นนะมันไม่ได้สำคัญเลยว่าเราแต่งงานมีหน้ามีตามีเกียรติยศหมดไปเยอะๆแล้วเราจะอยู่ด้วยกัน <laughs> ไม่จริงนะคะอันนี้ไม่จริงเลยบอกเลยนะคะว่าแม้ว่าบางคนไม่ได้แต่งกันก็อยู่ไปจนแก่จนเฒ่าแต่ก็คือผูกข้อไม้ข้อมือเลี้ยงผีปู่ย่าตายายทำบุญสุนทาน บอกกับบรรพบุรุษว่าเรามีคู่มีอะไรคืออย่างเงี้ยประมาณนี้แหละนะคะเราจะรับเขยคนนี้เข้าบ้านเราจะรับสะใภ้คนนี้เข้าบ้านอะไรแบบเนี้ยนะคะนั่นแหละมันทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ว่าเราจะอยู่ศาสนาไหนๆเขาก็มีทุกศาสนานั่นแหละมี ประเพณีของเขาทุกศาสนานั่นแหละนะ <laughs> เชื้อชาตินั่นแหละนะทุกคนนั่นแหละนะคะพลังงานของราศีเมถุนนะคะภพเรือนเมถุนเป็นภพเรือนอริก็ระมัดระวังด้วยนะคะ <laughs> อาจจะเป็นคู่กรรม <laughs> แม่หมอขอโทษนะถ้าเกิดแม่หมอขำในในเรือนอะไรที่มันไม่ดีออกมาคือแม่หมออยาก อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเราดึงพลังงานบวกข่มพลังงานลบน่าจะดีกว่านะคะทุกคนบางทีจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลกับอะไรไปแล้วเราจะได้ตั้งรับและระมัดระวังได้ด้วยการที่หัวใจที่เบิกบานนี่แหละนะคะไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะภพเรือนพิจิกเป็นภพเรือนลาภะซึ่งจะมานำพาซึ่งคู่ คู่นำโชคตัวนำโชค <laughs> ตัวนำโชค ราศีกุมนะคะภพเรือนกดุมภะซึ่งจะพาคุณรวยแน่ๆนะคะ ก็มีแน่นั่นแหละเหมือนอย่างที่ไพ่ขึ้นมานะบางคนอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ อะไรแบบนั้นต้องป้องกันดีๆดูกันดีๆนะคะเพื่อนๆยิ่งสมัยทุกวันนี้คนยิ่งไม่ค่อยมีศีลธรรมพอไม่มีศีลธรรมอยู่ในหัวใจแล้วแล้วก็ มาพอได้ไปปุ๊บมันมาจากสภาวะของความลุ่มหลงมัวเมาพอหมดจากความลุ่มหลงปุ๊บ คนละทิศละทางไม่สนไม่แคร์ไม่ง้ออะไรแบบนั้นน่ะนั่นแหละนะคะมันจะเป็นแบบนั้นคือความอดทนต่อการที่จะมี ความเมตตาต่อกันนะมันไม่มีนะเพราะว่าไม่ได้ครองตนด้วยศีลธรรมหรือว่าไม่ได้ครองตนด้วยพรหมวิหารสี่คือเมตตาต่อกันจริงๆมันก็อยู่ไม่รอดอ่ะบอกเลยว่าจะรักกันมากสักแค่ไหนหากไม่เมตตากันไม่เรียนรู้ต่อการที่จะอยู่ด้วยกันเรียนรู้ด้วยกันซึ่งกันและกันไปแต่ละวันต้องใช้คำว่าแต่ละวันนะคะในหนึ่งวันคุณมีกี่อารมณ์เดี๋ยว สภาวะนี้สภาวะนั้นเดี๋ยวเป็นผู้หญิงอ่ะยังผู้หญิงอย่างแม่หมอเนี่ยวันหนึ่งหลายร้อยอารมณ์นะ <laughs> ใช่ เนี่ยเราเห็นนะแม่หมออยู่หน้าจออย่างนี้คือหน้าจอนะคะหลังจอนี่แม่หมอโหดอะไรนะไม่ได้สวยนะแต่ประหารโหดอะไร <laughs> ล้อเล่น <laughs> นั่นแหละมันคนเรามันต้องดูกันเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องยอมรับนับถือว่าสิ่งที่เราเลือกกันและกันแล้วต้องยอมรับกันให้ได้แต่แม่หมอถึงบอกไงว่าถ้าตัวแม่หมอนะคือแม่หมอเองอะสเปคแม่หมอเยอะถ้าเกิดแม่หมอเป็นแบบไหนแม่หมอก็อยากได้เหมือนคนตัวแม่หมอเองเช่นถ้าแม่หมอไม่สูบบุหรี่แม่หมอก็ไม่เลือกคนสูบบุหรี่ถ้าแม่หมอไม่ดื่มแม่หมอก็ไม่เลือกคนไม่ดื่ม <laughs> อย่างเงี้ยแหละมันเรื่องมากเรียกสรุปภาษาไทยเรียกว่าเรื่องมาก <laughs> นั่นแหละนะ ก็ไม่ได้ ไม่มีก็ได้ไงนั่นแหละนั่นแหละนะคะ <laughs> ก็เคยมีมาแล้วเนาะ นั่นแหละนะคะ ราศีธนูนะคะเพื่อนๆพบเดือนวินาศต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อยู่กับหมาน้อยตัวข้างล่างเนี่ยหมาน้อยหมาแมวอะไรนะคะแต่แม่หมอชอบเรียกหมาน้อย <laughs> ไอตัวนี้แหละนะคะมาแล้ว ทำท่ามองก่อนนะคะมองมองก็อยากจะขึ้นมานั่งตัก อ่ะสุดท้ายนะคะเพื่อนๆแม่หมอก็เล่นมานานเดี๋ยวหมดเวลาเยอะนะคะเพื่อนๆปีมะเสงนะคะเพื่อนๆอาจจะเกิดปีมะเสงหรือว่าอาจจะหมายถึงคนรักก็ได้มีเกณฑ์การวนกลับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าด้วยนะคะแต่ปีมะเสงจะโดดเด่นทางด้านเพศชายคือตก ตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยหากคุณดูคลิปนี้แล้วคุณเป็นผู้หญิงหรือใจเป็นหญิงก็ตามพลังงานของเขาที่เกิดปีมะเสงที่เป็นเพศชายนะเขาจะพาคุณรวยแต่หากว่าคุณเป็นผู้ชายนั่นแหละคุณแหละจะพาเขารวย <laughs> ต่อให้คุณจะบอกว่ากระเป๋าคุณแฟบกระเป๋าคุณน้อยกระเป๋าคุณแบบแบนเหมือนแม่หมอ <laughs> กระเป๋าแม่หมอแบนนะแต่ตัวแม่หมอไม่ได้แบนนะทุกคน <laughs> แม่หมอตอนนี้หน้าเต็มมากกินแล้วก็กินนะกินแต่ขนมนะคะข้าวไม่ค่อยกินหรอกนะคะขอแค่มีขนมอยู่ได้นะคะสวัสดีเพื่อนๆมามาก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้สมหวังในความรักแท้กันทุกคนนะคะได้เพิ่งได้ป้ายใหม่มาวันนี้นะคะทุกคนสั่งในต่อต่อนะคะป้ายป้ายน้องแมวป้ายแบบกันน้องหายอ่ะนะคะทุกคนเนี่ยนะคะแล้วก็ห้อยอะไรนะ อ่า เส้นด้ายแดงนะคะเพื่อนๆอ่าธงชัยนะมาอ่าพี่ ธงชัย <laughs> มาสงครามนั่นแหละนะคะคือป้องกันไม่ให้เขาแบบว่าเกิดภัยอันตรายจากเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พุงนิ่มมากจกพุงจกพุงนะคะดูสีหน้าซะก่อนนะคะรอไหมคะอุ้ย <laughs> ดุยทุกครั้งก็จะต้องทำหน้าแบบนี้เวลาที่ออกกล้องอะด้วย <laughs> ถ้าเห็นกล้องใหญ่แล้วเห็นตัวเองแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ไม่เป็นนะคะทุกคน <laughs> แต่พอโชว์ในหน้ากล้องอย่างนี้นี่อุ้ยนะคะ เอาไปก่อนน้องปะ นอนก่อน <laughs> มองแม่ก่อนอันดับอื่นนะคะ แต่แน่นอนว่ามีกินกันลงเอยและพากันรวยด้วยนะคะทุกคน เนี่ยพาร่ำพารวยคู่คู่บางคนก็อาจจะเป็นในกรณีที่ว่าเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ หรือทะเลาะกันอยู่ตอนก่อนหน้านี้เมื่อกี้นี่แหละ บางคนอาจจะเคยทะเลาะแล้วเลิกกันไปแล้ววนกลับหากัน แต่บางคนก็อาจจะเป็นความรักที่แบบว่าได้วนกลับมาหากันใหม่เลยก็ได้นะคะ วันนี้ก็สวบขาแม่ไปทีนึงนะคะ เลือด <laughs> เลือดเขาเล่นอ่ะเขาจริงเขาไม่ได้เป็นแมวก้าวร้าวหรอกนะคะ แต่ว่าเขาเขาลืมตัวคือทำแรงไปหน่อยนะคะ กัดเลือดชิบเลย คือวิ่งมาแล้วสวบกึ๊บแล้วก็วิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เลือดเลย แม่เลือดเลยนะ แม่ก็ฟาดโป๊ะ <laughs> กัดแม่เหรอ โดน <laughs> โอเคนะทุกคน แม่หมอก็จะไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสมหวังในความรักแท้กันทุกคนนะคะ สุขกายสบายใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปติดตามผมชื่อโชคดีนะคะ ไปติดตามโชคดีในช่องนายโชคดีกับมามิทิพย์ทาโร่นะคะ ก็จะเห็นทิพย์แกล้งแมวในช่อง <laughs> อันนี้แหละตัวนี้แหละ จะโดนแม่แกล้งนะคะทุกคน ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนกันเร็ว บ๊ายบายนะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ ขอให้สมหวังในความรักแท้กันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะ